สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเริ่มต้นของเครื่อง Digital Preset Counter เครื่องนับจำนวนแบบดิจิตอลรุ่น CMP Series Model 72T นะครับ ของบริษัทไพมัสจำกัด ตัว Counter รุ่นนี้จะมีหน้าจอแสดงผลทั้งหมด 3 แถวนะครับ โดยแถวที่ 1 คือค่า PV จะแสดงค่าที่อ่านได้นะครับ แถวที่ 2 ค่า SV ค่า SV คือค่า set point ที่ตั้งไว้นะครับ และแถวต่อมาคือค่า TV ครับ คือค่า totalizer เพื่ออ่านค่าผลรวมทั้งหมดของค่าที่อ่านได้ด้วยนะครับ การเข้าสู่การตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆ สามารถทำได้โดย กดปุ่มโหมดค้างไว้นะครับ จนปรากฏสัญลักษณ์ดังภาพนะครับ จะเป็นส่วนของพารามิเตอร์แรกคือ decimal point คือการตั้งค่าทศนิยม เราสามารถตั้งค่าให้เหมาะกับการใช้งานได้นะครับ เลือกหลักทศนิยม กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ จะเป็นสัญลักษณ์ของพารามิเตอร์การเลือกค่า Input นะครับ โดยจะมีทั้งหมด 2 โหมด คือโหมดแรกนะครับ จะเป็นโหมดของตัวเซนเซอร์ ซึ่งจะเป็นพวก proximity ตัว contact หรือ photoelectric sensor นะครับ อีกโหมดครับ โหมดนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของโหมดของ encoder นะครับ ในที่นี้จะทำการตั้ง input เป็น encoder นะครับ กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ เป็นการเลือกโหมดการทำงานแบบ up หรือแบบ down นะครับ โดยเป็นการนับขึ้นหรือนับลง ถ้าเราต้องการให้นับขึ้นเลือก up ครับ ถ้าเราต้องการให้นับลงเลือก down ครับ นี่ครับ มี 2 โหมด ในที่จะการเลือก up ไว้นะครับ กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ เพื่อเลือกโหมดการทำงานของสัญญาณ Input มีทั้งหมด 2 โหมดนะครับ ก็คือโหมด POS เป็น Positive นะครับ รับสัญญาณ Input แบบ PNP และตัว Negative นะครับ จะรับสัญญาณ Input แบบ NPN นะครับ กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ จะเป็นส่วนของความถี่นะครับ ในการใช้เชื่อมต่อกับ Input นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 50,000 นะครับ แล้วก็มา 100 แล้วก็ 20 นะครับ ซึ่งแต่ละความถี่ก็จะเหมาะสมกับ Input แต่ละตัวแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งพวกหน้า Contactor ก็จะอยู่ที่ 20 กับ 100 นะครับ ส่วนค่าสูงๆที่ 50,000 อย่างนี้ก็จะเหมาะกับพวก Encoder นะครับ กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ จะปรากฏสัญลักษณ์นี้นะครับ จะเป็นส่วนของพารามิเตอร์ การเพิ่มหรือลดตัวคูณของค่า P scale นะครับ สามารถเพิ่มหรือลดได้ตั้งแต่ 1 ถึง 10,000 นะครับ ลดลงมาได้ถึง 1 นะครับ กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ สำหรับค่าต่อไปนะครับ ก็จะเป็นส่วนของค่าพารามิเตอร์ ในส่วนของ ตัว เพิ่มหรือลดตัวหารของค่า P scale นะครับ สามารถเพิ่มหรือลดได้ตั้งแต่ 1 ถึง 25,000 นะครับ สามารถกดปุ่มเพิ่มลดได้นะครับ กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ จะเป็นส่วนของผลการแสดงผลในการหารระหว่างตัวคูณและตัวหารของค่า P scale นะครับ ซึ่งค่านี้เราจะไม่สามารถปรับค่าได้นะครับ กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของค่าพารามิเตอร์ การเพิ่มหรือลดตัวคูณของค่า totalizer นะครับ scale นะครับ เราสามารถปรับได้ตั้งแต่ 1 ถึง 10,000 เช่นกันนะครับ สามารถปรับขึ้นและปรับลงได้นะครับ กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ จะเป็นส่วนของการเพิ่มหรือลดค่าตัวหารของค่า totalizer scale นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเพิ่มได้ตั้งแต่ 1 ถึง 25,000 นะครับ เพิ่มลดนะครับ กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ จะเป็นการแสดงผล หารระหว่างตัวคูณหารกับตัวหารของค่า totalizer scale นะครับ ซึ่งค่านี้จะไม่สามารถปรับได้ครับ กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ ในส่วนนี้จะเป็นการเลือกโหมดการทำงาน ของตัว preset counter นะครับ จะมีให้เลือกตั้งแต่ โหมด 1 ถึงโหมด 7 นะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆ สามารถศึกษาได้จากในตารางนะครับ ของคู่มือการใช้งานนะครับ ต่อมาครับ กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนการเซตค่าการทำงานเวลาของช่วง output ที่ 1 นะครับ ซึ่งเราสามารถปรับค่าได้ตั้งแต่ 0.1 ถึง 10 นะครับ กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ ในส่วนนี้จะปรากฏ สัญลักษณ์ดังภาพนะครับ จะเป็นส่วนของพารามิเตอร์ การตั้งเวลาของ output ที่ 2 นะครับ ก็สามารถปรับได้ตั้งแต่ 0.1 ถึง 10 เช่นกันครับ กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ สำหรับโหมดนี้จะเป็นการปรับค่าพารามิเตอร์ส่วนของการเก็บข้อมูลสำรองไว้นะครับ เมื่อเกิด เหตุเช่นไฟดับหรือมีการไฟตกไฟกระชากขึ้นนะครับ จะทำการเลือกให้ Copy ข้อมูลไว้ หรือไม่มีการ Copy ข้อมูลไว้นะครับ กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ จะปรากฏสัญลักษณ์ดังภาพครับ ในส่วนนี้จะเป็นพารามิเตอร์ของการรีเซ็ตค่าจากหน้าจอนะครับ ซึ่งจะแบ่งทั้งหมดเป็น 4 โหมดครับ โดยโหมดแรกครับ จะเป็นการ เลือกว่าไม่มีการรีเซ็ตจากหน้าจอนะครับ สำหรับ สัญลักษณ์ต่อไปจะเป็นการรีเซ็ตได้แค่ค่า Counter จากหน้าจอนะครับ ค่า Counter จะอยู่ในช่วงบรรทัดของค่า PV นะครับ กดอีกครั้งครับ จะเป็นส่วนของ การตั้งให้รีเซ็ตได้เพียงแค่ค่า totalizer ของหน้าจอนะครับ ก็จะมี นี่ครับ แล้วก็กดอีกครั้งครับ จะเป็นการสามารถให้รีเซ็ตได้ทั้งค่า Counter และค่า totalizer ของหน้าจอนะครับ กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ ปุ่มนี้จะเป็นการเลือกการทำงานของ Output ที่ 3 นะครับ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ 4 ฟังก์ชันนะครับ ก็จะมี สัญลักษณ์แรกก็จะเป็นส่วนของการปิดนะครับ ไม่มีการใช้งาน Output ที่ 3 ส่วนที่ 2 ครับ สัญลักษณ์นี้จะเป็นการให้ Output ที่ 3 ทำงานตลอดเมื่ออยู่ในเงื่อนไขนะครับ ส่วนต่อมาครับ จะให้ Output ที่ 3 ทำงานแบบ one shot นะครับ ซึ่งจะทำงานตามเวลาที่ตั้งไว้ในส่วนต่อไปนะครับ ต่อมาครับ จะเป็นการทำงานแบบ one shot และมีการรีเซ็ตค่า totalizer นะครับ กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ จะเป็นการตั้งเวลาการทำงานของ Output ที่ 3 นะครับ ว่าจะให้ทำงาน กี่วินาทีนะครับ สามารถตั้งได้ตั้งแต่ 0.1 ถึง 10 ครับ กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ จะเป็นสัญลักษณ์ดังภาพนะครับ จะเป็นส่วนของพารามิเตอร์ การตั้งค่า PV นะครับ หลังการรีเซ็ตนะครับ ว่าจะให้หลังจากการรีเซ็ตจะมีค่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ จะเป็นการตั้งค่าหลังจากรีเซ็ตของค่า totalizer นะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งได้ว่าเมื่อมีการรีเซ็ตจะให้เริ่มนับจากค่าที่เท่าไหร่ โดยปกติจะเป็นที่0กันนะครับ กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ จะเป็นการ ล็อกนะครับ ไม่ให้ตั้งค่าใด ๆนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 โหมดนะครับ ก็จะมี ไม่มีการล็อกค่านะครับสำหรับสัญลักษณ์นี้ ต่อมาก็เป็นการล็อกค่า set point ครับ ต่อมาเป็นการล็อกค่าพารามิเตอร์ต่างๆครับ ต่อมาเป็นการล็อกค่า set point และพารามิเตอร์ครับ สำหรับกดปุ่มโหมดอีกครั้งนะครับ จะเป็นการตั้งค่าพารามิเตอร์ในส่วนของการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมี EN คือ enable นะครับ คือการเปิดการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ และสัญลักษณ์นี้จะเป็น disable นะครับ คือการปิดการเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์ครับ กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ จะเป็นการตั้งค่าความเร็วในการเชื่อมต่อ baud rate ของคอมพิวเตอร์กับเครื่อง preset counter เครื่องนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด ตั้งแต่ 1,200 2,400 4,800 9,600 19,200 38,400 และ 57,600 นะครับ เราเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราได้ครับ กดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ จะปรากฏสัญลักษณ์ดังภาพนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของการตั้งค่า address นะครับ เมื่อกรณีที่เราใช้เครื่อง preset counter ร่วมกับ เครื่องนับอื่นๆนะครับ เราสามารถกำหนด address ของเครื่องนี้ได้ว่าเป็น address ที่เท่าไหร่นะครับกำหนดให้แต่1ถึง255 นะครับ เมื่อเราตั้งค่าต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถออกสู่หน้าจอหลักด้วยการกดปุ่มโหมดค้างไว้นะครับ หน้าจอจะแสดงผลเป็นปกตินะครับ ในส่วนของการตั้งค่า Set Point เราสามารถทำได้โดยกดปุ่มโหมด1ครั้ง ในส่วนนี้จะเป็นการตั้งค่า Set Point ที่1นะครับ เราสามารถปรับลดค่าได้ ตามความต้องการของระบบนะครับ ต่อมากดปุ่มโหมดอีกครั้งครับ จะเป็นการตั้งค่า Set Point ที่2นะครับ เราสามารถปรับและลดค่าได้เช่นกันกับ Set Point ที่1นะครับ และกดปุ่มโหมดอีกครั้งจะปรากฏ การตั้งค่าของตัว Set Point ที่3นะครับ และกดอีกครั้งครับ จะออกสู่การแสดงผลหน้าจอปกตินะครับ ดูตัวอย่างการทำงานของตัว Preset Counter รุ่นนี้กับ ตัว Encoder นะครับ ซึ่ง Encoder ที่ใช้เป็นของบริษัทไพมัส จำกัดนะครับ โมเดล PR01 นะครับ ตัวนี้มี Resolution อยู่ที่ 100 เพาต่อรอบนะครับ โดยเราสามารถเซตค่าให้แสดงผลออกมีหน่วยเป็นเมตรได้นะครับ ด้วยการคำนวณดังนี้ครับ การคำนวณนะครับ ตัว encoder ขนาด 100 เพาต่อรอบนะครับ เมื่อวิ่งครบ 1 รอบจะได้ระยะทาง 0.45 เมตรนะครับ เราต้องการแสดงผลโดยมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ วิธีการคำนวณครับ เราสามารถใช้ค่าที่ ระยะทางที่ได้ใน 1 รอบนะครับ มาหารกับจำนวนเพาครับ จะได้เท่ากับ 0.0045 นะครับ นั่นคือผลของการหารระหว่างตัวคูณกับตัวหารนะครับ ซึ่งเราสามารถคิดได้ก็คือ 45 ส่วน 10,000 นะครับ โดยเราทำเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้ 9 ส่วน 2,000 นะครับ วิธีการตั้งค่าครับ เราเซตค่า input type เป็นแบบ encoder นะครับ ต่อมาจะเป็นการปรับ ในส่วนของตัวคูณและตัวหารนะครับ เราจะปรับตัวคูณนะครับของค่า p-scale เป็น 9 ครับ และปรับตัวหารนะครับเป็น 2,000 ครับ เรามาดูการแสดงผลกันนะครับ เมื่อเราปรับ ค่า p-scale เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าที่ออกมา จะมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ ซึ่งเราหมุน encoder ครับ เมื่อได้ระยะทางครบ ตามที่กำหนดคือประมาณ 2 รอบนะครับ ตัว encoder จะส่งผลให้ตัว preset counter ตัวนี้นับเป็น 1 นะครับ ซึ่งระยะทางของการหมุนก็เท่ากับ 1 เมตรนะครับ ครับผมสำหรับการตั้งค่าเครื่อง Digital Preset Counter รุ่น CMP Series นะครับโมเดล 72T นะครับของบริษัทไพมัสจำกัดเบื้องต้นก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อมาที่บริษัทไพมัสจำกัดได้โดยตรงเลยนะครับ ขอบคุณครับ